สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการห้องเรียนออนแอร์กับอาจารย์อมรรัตน์บุพโชตินะคะค่ะ ก็วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเนื้อหาของวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ หรือพูดง่ายๆว่าเนื้อหาในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของวิชาฟิสิกส์นะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วหรือเทปที่แล้วนะคะ เราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณการเคลื่อนที่ เราจบไปที่เรื่องของอัตราเร็วค่ะสำหรับวันนี้เรามาเรียนต่อกันนะคะ ก็ในปริมาณที่บ่งบอกถึงว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เร็วหรือช้าอีกปริมาณหนึ่ง ก็คือคำว่าความเร็วค่ะ ความเร็วนะคะจะหมายถึงการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ซึ่งนิยามของคำว่าความเร็วตรงนี้นะคะเราสามารถนำไปเขียนเป็นสูตรได้ว่าความเร็วก็คือการกระจัดส่วนด้วยเวลา ทีนี้การกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์เนาะ เวลาเป็นปริมาณสเกลาร์ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ความเร็วเนี่ยค่ะมันเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของสูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t แต่อย่าลืมว่า s ในที่นี้มันหมายถึงการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ อย่าลืมใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ และความเร็วก็เป็นเวกเตอร์ด้วย อย่าลืมว่าเวกเตอร์หารด้วยสเกลาร์ได้เวกเตอร์ เพราะฉะนั้นความเร็วจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ สัญลักษณ์ของความเร็วจึงเป็นตัว v เหมือนกับอัตราเร็วแล้วค่ะ แต่มีเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าเป็นเวกเตอร์ นะคะ การกระจัดหน่วยของการกระจัดก็จะเป็นเมตรเช่นเดียวกัน หน่วยของเวลาจะเป็นวินาที และหน่วยของความเร็วก็จะเป็นเมตรต่อวินาที นะคะ สำหรับความเร็วเฉลี่ยจะหมายถึงการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดต่อเวลานะคะ ทั้งหมดที่ใช้ไป นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยจะมีนิยามใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าอัตราเร็วน่ะจะหาได้จากระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ ส่วนความเร็วจะเป็นการกระจัด ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัวนี้เพียงแต่ใส่เวกเตอร์ไปนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์จะคล้ายๆกัน ส่วนคำว่าความเร็วขณะใดขณะหนึ่งก็จะหมายถึงความเร็วณเวลาใดเวลาหนึ่ง ก็เอาการกระจัดส่วนด้วยเวลาเหมือนกัน แต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆนิดเดียวเข้าใกล้ศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งวินาทีหรือน้อยกว่าหนึ่งวินาทีอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนความเร็วคงที่อ่ะเหมือนเดิมมันก็น่าจะหมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงการกระจัดในแต่ละหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ยมันเท่าๆกัน ก็ยกตัวอย่างคล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือว่าถ้าวัตถุเคลื่อนที่จาก A ไป B ไป C ไป D เนี่ยนะคะ เขาใช้ความเร็วเท่าเดิมคือสองเมตรต่อวินาที สองเมตรต่อวินาที อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการกระจัดทุกๆช่วงเพิ่มทีละสองเมตร สองเมตร สองเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าเดิมเนี่ยนะคะ ก็จะหมายถึงว่าโอ้ทุกๆตลอดเวลาใช้ความเร็วเดิมสองเมตรต่อวินาที นะคะ หรือในทุกทุกหนึ่งหน่วยเวลา วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงขนาดการกระจัดเท่าๆกันและทิศทางไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องเน้นย้ำว่าทิศไม่เปลี่ยนแปลง นะคะ ไม่เหมือนอัตราเร็วอัตราเร็วคงที่เราจะไม่พูดถึงทิศทางเลยเพราะอัตราเร็วคือปริมาณสเกลาร์แต่ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ นะคะนอกจากตัวเลขจะเท่าเดิมแล้วทิศทางต้องเหมือนเดิมด้วยนะคะถ้าทิศทางเปลี่ยน เราจะเรียกว่าความเร็วไม่คงที่ทันทีนะคะ อัตราเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็วขณะใดขณะหนึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะมีความหมายในลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ประโยชน์การนำมาใช้งานหรือการอธิบายนะคะก็จะแตกต่างกันอย่างเช่น การที่เราพูดถึงอัตราเร็วลมเฉลี่ยอย่างเงี้ยค่ะในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยกังหันลมอย่างเงี้ยอัตราเร็วลมเฉลี่ยเนี่ยมันจะเป็นการคาดการณ์ได้ว่าเออในแต่ละวันเนี่ยอัตราเร็วลมเฉลี่ยเท่านี้เนี่ยเราจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่อัตราเร็วขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะบ่งบอกอ่าเป็นเป็นข้อมูลนะคะว่าช่วงไหนลมแรงช่วงเวลาไหนลมไม่แรงแล้วทิศทางลมเป็นยังไงซึ่งข้อมูลเหล่านั้นน่ะจะไปตัวกำหนดว่าเอ้ยกังหันลมควรจะมีการผลิตแบบไหนนะคะมีใช้วัสดุอะไรที่จะคงทนแข็งแรงควรมีโครงสร้างแบบไหนที่จะสามารถต้านลมในขณะที่มันมีกระแสลมแรงได้อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือความแตกต่างของประโยชน์ของคำว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วขณะใดขณะหนึ่ง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะมาดูซิว่าเราเข้าใจคำว่าอัตราเร็วเฉลี่ยอัตราความเร็วเฉลี่ยหรือการกระจัดระยะทางมากน้อยแค่ไหนอ่ะมาดูตัวอย่างของครูนะคะก็คือว่าในการเดินทางไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยโดยใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะนักเรียนเริ่มเดินทางจากสถานีสามย่านไปยังสถานีศูนย์วัฒนธรรมซึ่งมีเส้นทางดังรูปนะคะหากการเดินทางในครั้งนั้นใช้เวลาทั้งหมดสามสิบนาทีนักเรียนเดินทางได้ปริมาณต่างๆต่อไปนี้เป็นเท่าใด นะคะเขาก็จะก็จะถามถึงปริมาณก็คือระยะทางทั้งหมดการกระจัดทั้งหมดอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ย นะคะซึ่งถ้าเราดูตามผังของรถไฟฟ้าใต้ดินเลยนะคะนักเรียนก็จะพบว่าสถานีสามย่านอยู่ตรงนี้เนาะที่ครูมีลูกศรชี้สีชมพูนะคะแล้วศูนย์วัฒนธรรมอยู่ตรงนี้นะคะโดยตัวเลขที่กำหนดให้ในรูปภาพเนี่ยนะคะจะเป็นตัวเลขที่สมมุติขึ้นนะคะเพื่อให้ง่ายแต่การคำนวณแล้วก็ให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ นะคะก็ จะเห็นว่าจากสามย่านเนี่ยพอมาถึงสถานีคลองเตยนะคะหรือศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะรถไฟฟ้าก็จะเลี้ยวขึ้นไปทางนี้ค่ะจะถือว่ามุมตรงนี้ตั้งฉากกัน นะคะระยะทางจากสถานีสามย่านจนกระทั่งถึง ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เนี่ยค่ะเป็นหกกิโลเมตรและจากศูนย์ประชุมสิริกิติ์ไปศูนย์วัฒนธรรมนะคะก็จะเป็นแปดกิโลเมตรนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูตามนี้แล้วนะคะ ถ้าเราครูกำหนดให้จุดเริ่มต้นนะคะที่สถานีสามย่านเนี่ยเป็นจุด A นะคะแล้วตรงมุมที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์อยู่ตรงนี้เป็นจุด B นะคะแล้วศูนย์วัฒนธรรมเป็นจุด C นะคะ ครูก็สามารถที่จะ นำมาเขียนเป็นแผนภาพได้ว่าอ๋อจาก A ไป B เนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งเวกเตอร์เนาะเพราะมีทิศทางไปตามนี้เป็นเส้นตรงนะคะหกกิโลเมตรจาก B ไป C เนี่ยนะคะก็เป็นเส้นตรงนะคะ ที่จุด B เป็นมุมฉากนะคะเพราะฉะนั้น นะคะเราก็จะได้ว่าระยะทางก็คือเอาระยะจาก A ไป B แล้วบวก B ไป C เลยโดยไม่สนใจทิศทางก็หกบวกแปดแสดงว่าการเดินทางในครั้งนี้ ได้ระยะทางสิบสี่กิโลเมตรส่วนการกระจัด จะเห็นว่ามันจะมีเวกเตอร์สองเวกเตอร์นะคะทำมุมตั้งฉากต่อกันก็คือ เอ บี กับเวกเตอร์ บี ซี นะคะการหาการกระจัดก็คือเส้นตรงจาก A ตรงไปที่ C เลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเส้นตรงจาก A ไป C เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเราจะสามารถหาขนาดของ เอ ซี ได้จาก พีทาโกรัสค่ะก็คือ A ขนาดของ เอ ซี นะคะได้จากรากที่สองของ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองในที่นี้ก็คือรากที่สองของหกกำลังสองบวกแปดกำลังสอง เราก็จะได้เป็นรากที่สองของหนึ่งร้อยหรือได้ถอดรากที่สองมาจะเป็นสิบกิโลเมตร นั่นหมายความว่าเอ้ยการเดินทางครั้งนี้จะมีการกระจัดเป็นสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะ ส่วนอัตราเร็วและความเร็วนะคะอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือเอาระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาซึ่งระยะทางทั้งหมดของเราเป็นสิบสี่กิโลเมตรส่วนด้วยเวลาเป็นสามสิบนาทีนะคะซึ่งทีนี้นิยมนะคะนิยมใช้หน่วยของอัตราเร็วถ้าเราใช้ระยะทางเป็นกิโลเมตรเวลาจะเป็นชั่วโมง นะคะแต่ถ้าเราใช้ระยะทางหน่วยเป็นเมตรเวลานิยมเป็นวินาที เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจะต้องทำสามสิบนาทีให้เป็นชั่วโมงก็คือเอาหกสิบไปหาร นะคะอืมก็เราก็จะได้ว่าไอ้สามสิบหารด้วยหกสิบมันก็คือได้เป็นส่วนสองเนาะหนึ่งส่วนสองก็เอาสองย้ายเปลี่ยนขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นอัตราเร็วเฉลี่ยจะเป็นยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ ส่วนความเร็วเฉลี่ยนะคะจะหมายถึงการกระจัดทั้งหมดส่วนด้วยเวลาซึ่งเราคำนวณการกระจัดทั้งหมดได้แล้วว่าเป็นสิบกิโลเมตรและเวลา สามสิบนาทีก็คือครึ่งชั่วโมงก็หารด้วยหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้ว่าอ๋อรถไฟเนี่ยนะคะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเฉลี่ยเป็นยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ระยะทางกับการกระจัดไม่เท่ากันอัตราเร็วกับความเร็วก็จะไม่เท่ากัน แล้วมีโอกาสไหมที่อัตราเร็วกับความเร็วจะเท่ากันก็มีค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเดินเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยนะคะจากจุด A ไป B นักเรียนจะเห็นว่าการเดินเป็นเส้นตรงเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือการกระจัดก็คือเป็นไงคะก็คือระยะห่างจาก A ไป B เป็นเส้นตรงแบบนี้ นะคะ ก็จะเท่ากันในเมื่อระยะทางกับการกระจัดเท่ากันตอนนั้นล่ะค่ะอัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ยก็จะเท่ากันด้วยค่ะมาดูตัวอย่างที่สองนะคะเขาบอกว่าชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายด้วยอัตราเร็วคงตัวห้าเมตรต่อวินาทีเมื่อวิ่งได้ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรเขาจะรู้สึกเหนื่อยจึงเปลี่ยนเป็นเดินด้วยอัตราเร็วคงตัวหนึ่งเมตรต่อวินาที เป็นระยะหนึ่งร้อยเมตรต่อมาอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ย ในการเคลื่อนที่ของชายคนนี้มีค่าเท่าไหร่ นะคะทีนี้ครูบอกแล้วว่าคำว่าอัตราเร็วเฉลี่ยหรือความเร็วเฉลี่ยเราไม่ได้เอาอัตราเร็วแต่ละอันมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนครั้ง นะคะเราจะเอาระยะทางทั้งหมดที่เคลื่อนที่ได้ส่วนด้วยเวลาทั้งหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ถามหาอัตราเร็วเฉลี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะระยะทางทั้งหมดที่ชายคนนี้เคลื่อนที่ได้คือเท่าไหร่ ถ้าเราดูวาดแผนภาพตามก็ได้ค่ะนะคะช่วงแรกชายคนนี้จะเคลื่อนที่นะคะ ได้ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรนะคะ แล้วก็มีอัตราเร็วเป็นหนึ่งร้อยอ่ะโทษทีค่ะมีอัตราเร็วเป็นห้าเมตรต่อวินาทีอ่ะ นะคะรูปคนหายไป นะคะ ช่วงที่สองนะคะเขาใช้อัตราเร็วเป็นหนึ่งเมตรต่อวินาที เนาะอ่ะถ้าให้เวลาช่วงแรกเป็นเดลต้า ที หนึ่ง เวลาช่วงที่สองเป็นเดลต้า ที สอง นะคะอัตราเร็วหาได้จากระยะทางทั้งหมดส่วนด้วยเวลาทั้งหมดอ่ะเราก็ต้องมาดู ระยะทางทั้งหมดของเราก็คืออะไรคะอ่าช่วงแรกหนึ่งร้อยเมตรใช่ไหม เอส หนึ่ง เอส สอง ก็คือหนึ่งร้อยเมตรเพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดเอาหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยก็กลายเป็นสองร้อยเมตร นะคะในลักษณะนี้เนาะ ได้ระยะทางทั้งหมดแล้วมาดูเวลาจาก นะคะ v เท่ากับ s ส่วน t t ก็คือเท่ากับ delta s ส่วน v เพราะฉะนั้นเวลาช่วงที่หนึ่งก็เอา delta s ช่วงที่หนึ่งคือหนึ่งร้อยนะคะส่วน v ช่วงที่หนึ่งคือห้าเมตรต่อวินาที เราก็จะได้เวลาช่วงแรกเป็นยี่สิบวินาทีส่วนเวลาช่วงที่สองก็เอาระยะทางช่วงที่สองส่วนด้วยอัตราเร็วช่วงที่สองเราก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยวินาทีเพราะฉะนั้นเวลาทั้งหมดที่ชายคนนี้เคลื่อนที่ได้นะคะก็คือใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีคราวนี้เราหาอัตราเร็วเฉลี่ยได้แล้วค่ะเราก็เอาระยะทางสองร้อยเมตรที่ได้หารด้วยเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีก็แสดงว่าชายคนนี้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด เมตรต่อวินาทีค่ะ ปริมาณตัวต่อไปนะคะตัวสุดท้ายเลยค่ะก็คือความเร่งนะคะความเร่งในที่นี้จะเป็นปริมาณที่บ่งบอกว่าวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วยังไงมีการเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็ว นะคะหรือมีการเปลี่ยนทิศทางความเร็วหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นความเร่งเนี่ยจะมีความหมายว่าความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา นะคะเพราะฉะนั้น ความเร่งนะคะจึงหาได้จากความเอาความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยช่วงเวลา นะคะเราก็จะเขียนสัญลักษณ์ได้ว่าเป็น A เท่ากับ v ลบ u ส่วนเดลต้า t นะคะโดย v เนี่ยหมายถึงความเร็วปลายคือความเร็วสุดท้ายที่เราสนใจ u คือความเร็วต้นนะคะก็คือความเร็วเริ่มแรกที่เราสนใจ ส่วน t ก็คือช่วงเวลาในการเปลี่ยนแปลงความเร็วจาก u เป็น v นั่นเอง นะคะหรือบางที่อาจจะใช้สัญลักษณ์เป็น v v สองลบ v หนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่เลยส่วนเดลต้า t อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ นะคะ นะคะความหมายก็เหมือนกันคือความเร็วปลายลบความเร็วต้นนั่นเอง ค่ะ ทีนี้ความเนื่องจากความเร่งเนี่ยหาได้จากความเร็ว ผลต่างของความเร็วปลายกับความเร็วต้นเนาะเพราะฉะนั้นหน่วยก็คืออะไรคะ v ลบ u ยังไงหน่วยก็จะเหมือนเดิมก็คือหน่วยยังคงเป็นของความเร็วอยู่ก็คือเมตรต่อวินาทีส่วนด้วยเวลาวินาทีเพราะฉะนั้นหน่วยของความเร่งจะเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ นะคะในลักษณะนี้ทีนี้ความเร่งตัวนี้เนื่องจากเกิดจากหาได้จากความเร็วที่เปลี่ยนแปลงซึ่งความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ส่วนด้วยเวลาซึ่งเป็นสเกลาเวกเตอร์หารด้วยสเกลาก็จะได้เวกเตอร์เพราะฉะนั้นความเร็วจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์ค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของความเร่งนะคะเรามาดูตัวอย่างโจทย์การคำนวณนะคะตัวอย่างแรกเขาบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งเมื่อเวลาผ่านไปสิบวินาทีวัดความเร็วของวัตถุได้สิบหกเมตรต่อวินาทีนั้นความเร่งเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ นะคะถ้าเราวาดรูปขึ้นมาเนาะความเร็วเริ่มต้นเขาบอกว่าเริ่มต้นเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะคะคำว่าจากหยุดนิ่งตัวนี้ ความเร็วเริ่มต้นต้องเป็นศูนย์แน่ๆเปลี่ยนแปลงไปจนเป็นสิบหกก็คือความเร็วปลายเป็นสิบหกช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงจากศูนย์เป็นสิบหกก็คือสิบวิ นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนสูตรได้ว่า a เท่ากับ v ลบ u ส่วนเดลต้า t เนาะก็จะได้เป็นสิบหกลบศูนย์ส่วนเวลาคือสิบนะคะเพราะฉะนั้นความเร่งที่ใช้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะอ่าเขาบอกว่าขว้างลูกบอลเข้าหากำแพงด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีแล้วลูกบอลกระดอนกลับด้วยขนาดความเร็วเท่าเดิมเท่ากับตอนแรกนะคะถ้าลูกบอลกระทบกำแพงเป็นเวลาสิบวินาทีโอ้สิบวินาทีเลยนะคะความเร่งของลูกบอลเป็นเท่าไหร่นะคะตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขสมมุตินะคะค่ะทีนี้เรามาวาดรูปตามสถานการณ์เนาะลูกบอลเข้าไปหากำแพงห้าเมตรต่อวิออกมาด้วยขนาดเดิม นะคะทีนี้การหาความเร่งก็ v ลบ u ส่วนเดลต้า t อ่านะคะเอาห้าลบห้า เลยหรือเปล่าห้าลบห้าส่วนสิบเลยหรือเปล่าทีนี้นักเรียนอย่าลืมว่าความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะเมื่อเป็นปริมาณเวกเตอร์เราต้องคำนึงถึงทิศทางของความเร็วด้วย นะคะอย่างอันนี้ถ้าครูสมมติว่าให้ความเร็วเริ่มต้นเนี่ยไปทางขวาห้าเมตรต่อวินาที นะคะนั้นความเร็วปลายเนี่ยมันกระดอนกลับออกมาก็จะมีทิศไปทางซ้ายถ้าเรากำหนดให้ทางขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบเราก็จะได้ว่าความเร็วปลายเนี่ยติดลบ ใช่ไหมคะเพราะมันมีทิศตรงข้ามกับ u เพราะฉะนั้นเวลาแทนค่าค่ะมันก็จะได้เป็นลบห้าลบด้วยห้าคือความเร็วปลายเป็นลบห้าเพราะมันทิศตรงกันข้ามกับ u ใช่ไหมคะแล้วลบด้วย u u เนี่ยไปทางขวาเป็นบวกก็เลยเป็นลบห้า นะคะก็จะได้เป็นลบสิบส่วนสิบเพราะฉะนั้นความเร่งจะเป็นลบหนึ่งเมตรต่อวินาทีกำลังสองทีนี้ความเร่งติดลบนะคะความเร่งติดลบที่เครื่องหมายบวกและลบเนี่ยมันแสดงถึงทิศทางเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะสรุปได้ว่าเอ้ยลูกบอลเนี่ยนะคะความเร่งของลูกบอลจะมีขนาดเป็นหนึ่งเมตรต่อวินาทีกำลังสองแต่มีทิศทางเป็นไงคะทิศทางติดลบเหมือนกับความเร็วปลายมันมีทิศทางไปทางซ้าย นะคะความเร่งมันมีทิศทางไปทางซ้ายมันมีทิศเดียวกันกับความเร็วปลายไง นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเขาบอกว่าวิศวกรต้องการออกแบบเรือเพื่อให้เข้าเทียบท่าได้อย่างปลอดภัยโดยมีข้อมูลว่าเรือที่เข้าเทียบท่ามีความเร็วเท่ากับห้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง และต้องการให้เรือหยุดนิ่งภายในเวลาสองนาทีหรือดัง เรือดังกล่าวจะต้องมีระบบหยุดเรือที่สามารถทำให้เรือเกิดความเร่งเฉลี่ยกี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่ะนึกถึงสภาพเรือเข้าเทียบท่านะคะอ่าความเร็วเริ่มต้นห้ากิโล ห้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอไปถึงท่าแล้วมันก็ต้องความเร็วเป็นศูนย์ ใช่ไหมคะค่ะทีนี้เนื่องจากเวลาเป็นนาทีเนาะแล้วโจทย์ต้องการความเร่งในหน่วยของเมตรต่อวินาทีกำลังสองเพราะฉะนั้นนะ u และ v เราต้องเปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีนิดนึงนะคะก็คือคูณพันหารด้วย สามพันหกร้อย ก็คือเปลี่ยนจากกิโลเมตรเป็นเมตรก็คือคูณด้วย หนึ่งพัน เนาะ นะคะแล้วก็หนึ่งชั่วโมงก็คือ สามพันหกร้อย วินาทีเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอัตราเร็วห้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะได้เป็นสิบห้าเมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วปลาย ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือศูนย์เมตรต่อวินาทีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเวลานะคะเวลาสองนาทีก็ทำให้เป็นวินาทีก็หนึ่งนาทีหกสิบวินาทีก็เอาหกสิบเข้าไปคูณก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที นะคะเพราะฉะนั้นจากความเร่งคือ v ลบ u ส่วนเดลต้า t แทนค่าค่ะก็เป็นศูนย์ลบสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นจะได้ความเร่งออกมาเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คราวนี้นักเรียนจะเห็นว่า u กับ v เนี่ย u กับ v ไม่ได้เปลี่ยนทิศ อ่า u กับ v ไม่ได้เปลี่ยนทิศอย่างตัวอย่างข้อที่แล้วเนี่ย u กับ v มันมีทิศที่ไม่เหมือนกันความเร่งเป็นไงคะออกมาติดลบก็จะบ่งว่าว่ามันมีทิศไปทางซ้ายใช่ไหมคะค่ะแต่ข้อนี้ U กับ V ไม่ได้เปลี่ยนทิศแต่ความเร่งก็ติดลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบหน้าความเร่งนอกจากจะบ่งบอกถึงทิศทางของความเร่งแล้วเนี่ยยังบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงความเร็วถ้าเมื่อไหร่ที่ความเร็วปลายมันน้อยกว่าความเร็วต้นพูดง่ายๆว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่แบบช้าลงอย่างเงี้ยค่ะความเร่งก็จะติดลบได้เช่นเดียวกันเหมือนกับเรือลำนี้ที่อยู่ๆแล่นมาด้วย ความเร็วสิบห้าเมตรต่อวินาทีแล้วชะลอตัวลงจนหยุดนิ่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะความเร่งก็ติดลบได้เช่นเดียวกัน การที่ความเร่งติดลบเนื่องจากความเร็วปลายน้อยกว่าความเร็วต้นหรือวัตถุเคลื่อนที่ช้าลงแบบนี้เราจะเรียกความเร่งอันนี้ว่าเป็นความหน่วงนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อโจทย์ถ้านักเรียนไปทำโจทย์การคำนวณแล้วเขาพูดถึงว่าวัตถุมีความหน่วงเป็นสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองให้นักเรียนแทนค่า A เป็นลบสองไปเลย ตัวอย่างต่อมานะคะรถคันหนึ่งเคลื่อนที่โดยมีความเร็วในแต่ละช่วงดังรูปนะคะการเคลื่อนที่ของรถจาก A ไปถึงจุดจาก A เนี่ยค่ะไปถึงจุด D จะมีความเร่งเท่าไหร่ นะคะถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ยความเร็วช่วง A ไป B เป็นสองเมตรต่อวินาทีช่วง B ไป C สองเมตรต่อวินาทีแล้วก็ C ไป D เป็นสองเมตรต่อวินาทีถ้าเราหาความเร่งในแต่ละช่วงนะคะเอาความเร่งจาก A ไป D เลยเราก็เอาความเร็วปลายช่วง D ลบความเร็วต้นเราก็จะได้เป็นสองลบสองส่วนด้วยเวลาทั้งหมดเนี่ย เขาให้เป็นสองวินาทีนะคะ เราก็จะได้ว่าอ๋อ จะเห็นว่าความเร็วความเร็วเนี่ยของรถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนทิศไปทิศทางเดิมตลอดแล้วมันจะมีความเร็วเท่าเดิมตลอดเพราะฉะนั้น V กับ U เท่ากันลบกันได้ศูนย์เพราะฉะนั้นวัตถุชิ้นนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นหมายความว่าวัตถุชิ้นนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเลย นะคะอ่านั้นการไม่เปลี่ยนแปลงความเร็วเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นะคะและในในจากโจทย์ข้อนี้จะเห็นว่าความเร็วคงที่แบบนี้ความเร่งที่คำนวณได้จะเป็นศูนย์ นะคะค่ะนั้นเมื่อไหร่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ความเร่งเป็นศูนย์ทันทีนะคะค่ะตัวอย่างต่อมานะคะรถคันหนึ่งเคลื่อนที่โดยมีความเร็วในแต่ละช่วงดังรูปการเคลื่อนที่จาก A ไป D เนี่ยจงหาความเร่งของรถในแต่ละช่วงนี้จะเห็นว่านะคะ ที่ A วัตถุมีความเร็วเป็นศูนย์เมตรต่อวินาทีให้เวลาเริ่มต้นเป็นศูนย์เนาะที่ B เนี่ยมีเวลาที่จาก A มา B เป็นหนึ่งวินาทีแล้วความเร็วที่ B เป็นสองเมตรต่อวินาที จากที่ C นับเวลาจาก A มาก็คือสองวินาทีมีความเร็วที่ C เป็นสี่เมตรต่อวินาทีและที่ D dog เวลาที่นับจากเริ่มต้นเป็นสามวิแล้วก็ความเร็วที่ D dog เป็นหกเมตรต่อวินาทีถ้าเราลองมาหาความเร่งในแต่ละช่วงค่ะ นะคะช่วงที่หนึ่งจาก A ไป B แล้วก็ วี บี ลบ วี เอ ส่วนเดลต้า T เราก็ได้สองลบศูนย์เนาะก็จะได้สองส่วนได้หนึ่งเป็นสองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ช่วง B ไป C บ้างนะคะเอาความเร็วที่ C ลบ B เราก็จะได้เป็นสี่ลบสอง นะช่วงเวลาก็จะเป็นหนึ่งวิก็จะได้สองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะคะ จาก D ไป C เหมือนเดิมหกลบสี่ได้สองส่วนหนึ่งก็ได้สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะซึ่งจะเห็นว่าความเร่งในแต่ละช่วงเนี่ยเท่าเดิมตลอดเวลา การที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าเดิมตลอดเวลาเราเรียกว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ นะคะเมื่อความเร่งคงที่ความเร็วไม่เป็นศูนย์นะคะถ้าดูจากโจทย์ข้อนี้แล้วจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มีอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วคงเดิม หรือในทุกๆหนึ่งหน่วยเวลานะคะความเร็วของวัตถุเปลี่ยนแปลงในขนาดที่เท่าเดิมนั้นจากสองเป็นสี่ สี่เป็นหกนะคะเพิ่มทีละสองเมตรต่อวินาทีในลักษณะนี้อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าความเร่งคงที่ นะคะ ค่ะเรามาสรุปความเร่งนิดนึงเราเรียนรู้เกี่ยวว่าอ๋อเมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุที่เคลื่อนที่โดยมีความเร็วที่มากขึ้น v มันมากกว่า u ความเร่งที่เราคำนวณได้ก็จะเป็นบวกทิศทางความเร่งก็จะเป็นทิศทางเดียวกันกับ v และ u นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ความเร็วปลายมันน้อยกว่าความเร็วต้นเราจะคำนวณความเร่งได้ติดลบนั่นหมายความว่าวัตถุอาจจะมีความเร็วลดลงหรือทิศทางของความเร่งมันมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ความเร็วปลายเท่ากับความเร็วต้นแน่นอนว่าวัตถุชิ้นนั้นกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เราจะคำนวณได้ความเร่งเป็นศูนย์ นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงนะคะความเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างคงที่คำว่าความเร็วเปลี่ยนแปลงอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพิ่มขึ้นทีละสองเมตรต่อวินาทีหรือลดลงทีละสองเมตรต่อวินาทีเราจะเรียกได้ว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ก็คือมีอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เราก็จบเรื่องของปริมาณการเคลื่อนที่ไปแล้วนะคะต่อไปนะคะจะเรียนเรื่องอะไรนั้นนะคะก็อยากให้นักเรียนลองติดตามในเทปต่อไปห้องเรียนออนแอร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ